มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จับตาพายุสามลูกจ่อเข้าไทย เรียงคิวเข้าไทย กระทบยาวทั้งสัปดาห์ค่ะ พยากรณ์อากาศประเทศไทยในช่วงนี้ พบว่ามีมรสุมพาดผ่าน โดยวันนี้นะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศพายุระดับสามโซนร้อน หลินฟา ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางงายประเทศเวียดนามแล้วค่ะ โดยจะมีผลกระทบถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งแล้วก็มีลมแรงนะคะ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ด้านสมาคมดาราศาสตร์ไทยได้พยากรณ์สภาพอากาศจากข้อมูลล่าสุดนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม พบว่าพายุที่ต้องจับตาพายุสามลูก ซึ่งจะพาร่องฝนพาดผ่านประเทศไทยยาวๆ หนึ่งสัปดาห์ก็คือ หนึ่ง พายุหลินฟา ส่งผลกระทบในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง พายุลูกที่สอง คาดว่าชื่อว่านางกา กำลังก่อตัวในทะเลจีนใต้นะคะ ซึ่งส่งผลกระทบในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสาม สาม พายุลูกที่สาม น่าจะแรงที่สุด คาดว่าชื่อโซเดล กำลังก่อตัวใกล้ฟิลิปปินส์ ส่งผลกระทบในวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ